นาซาเผยภาพการฝึกซ้อมนักบินอวกาศเดินบนดวงจันทร์ โดยเป็นการจำลองฝึกซ้อมในทะเลทรายแอริโซนา โดยการฝึกครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมให้กับนักบินอวกาศในภารกิจอาร์เทมิส ที่จะมีการส่งนักบินอวกาศสหรัฐอเมริกา กลับไปเดินบนดวงจันทร์อีกครั้งภายในปี สองพันยี่สิบหก
สนับสนุนโดย เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรักเซเว่นอีเลฟเว่น
โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ณ บริเวณทะเลทรายใกล้ภูเขาไฟซานฟรานซิสโก แอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้มีลักษณะคล้ายกับผิวของดวงจันทร์ ซึ่งครั้งนี้ก็มีนักบินอวกาศได้แก่อังเดร ดักลาส และเคท รูบินส์ ที่เข้าร่วมทดสอบ พร้อมกับชุดอวกาศจำลอง ปฏิบัติภารกิจทดสอบต่างๆ ตั้งแต่ต้นจนจบ นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ภายในศูนย์อวกาศฮิวสตันที่ร่วมทดสอบจำลองการติดต่อการสื่อสารจากระยะไกลกับนักบินอวกาศทั้งสองคน ภายใต้การสนับสนุนจากวิศวกรนาซาและผู้เชี่ยวชาญภาคสนามที่ร่วมสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบการทดสอบที่ถูกกำหนดไว้ ภายใต้ภารกิจ อาร์เทมิส เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการทำภารกิจจริงอย่างไรก็ตามการฝึกนักบินอวกาศในทะเลทรายบนโลกไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะก่อนหน้านี้นาซาเคยใช้การทดสอบลักษณะใกล้เคียงกันนี้ ในการทำภารกิจอพอลโล สิบเอ็ด เมื่อหลายสิบปีก่อน โดยจุดเด่นที่ทำให้การทดสอบครั้งนี้มีความพิเศษก็คือ นาซาได้เลือกใช้เทคโนโลยีความจริงเสริม หรือว่าเทคโนโลยี Augmented Reality แสดงภาพข้อมูลเพื่อช่วยให้นักบินหาทางกลับไปยังจุดลงจอดของยานอวกาศได้ง่ายมากขึ้น ป้องกันการหลงทิศบนดวงจันทร์ส่วนเป้าหมายหลังการฝึกซ้อมในครั้งนี้ก็คือการฝึกอบรมให้นักบินอวกาศและเจ้าหน้าที่คุ้นเคยกับอุปกรณ์ต่างๆที่จะถูกใช้ในการทำภารกิจบริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์ รวมไปถึงระบบการติดต่อสื่อสารไปยังศูนย์ควบคุมการบินและอวกาศในฮิวสตัน หรือศูนย์ควบคุมภารกิจอาร์เทมิสบนโลกต่อไปค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ